สวัสดีครับพี่น้อง อยู่กับตาตาและเพื่อน OFFiCIAL ครับ มื้อนี้นะครับแสดงอยู่ตลาดลาดบางปะกงนะครับได้ข่าวว่าฮอดตี 5พู้นละนะครับน่าจะเริ่มแสดงประมาณ2 ทุ่มตอนนี้ก็เพิ่งฮอดงานตอนนี้เป็นเวลา4 โมงครึ่งนะครับผม เป็นเวลาพอดีพอดี ต่อเครื่องปั่นไฟหนังสิบ่ฮอดปั่นนะครับ เดี๋ยวตาสิย่างลงไปสำรวจเบิ่งว่าเต็นท์พร้อมนั่งได้ไปคัน อยู่ได้ก็สิลงไปนอนนะครับผม แต่ว่าก่อนจอดรถนะ อันนี้คือ แม่ปวงนะครับ เบิ่งตาจะให้เบิ่งมัน อีกหน่อยเดี๋ยวพี่น้องบอมันมีหมองนี่บอกอยู่ว่าอีกห่างอยู่นะครับแต่ถ้าจอนี่ก็สิเป็นไกลเนี่ยถ้าคันเบิ่งจั่งซี้ก็คือเกือบ ถึงเพิ่นเลย ไปทางเพิ่นเพิ่นแอบมองแรงอยู่เดะเมื่อกี้ ใส่แมสก่อน โอ้โตดี แม่
คือบ่เข้าบ่ปุ่น
บ่ว่ามันออกยาก
ออกยากที่เฝ้าไปหยัง
เอาเก็บของแล้วก็ฟ้าวไปตั่วเนาะ
โอ้
ฟ้าวไปหลับไปนอนตั่วเนาะ เฮ็ดงานเมื่อยแล้วก็ต้องนอน แม่กินข้าวแล้วบ่ คือมองแลง
นอนดีๆมันจอดรถบังลมกูเบิด หมูหมา ใส่แนวกินน่ะ
บ่มีกินข้าวมาแต่โรงแรม
มาถามอีหยังบัดนี้
อ๋อบ่ทันได้กินติ
ว่า
เอากินอันนี้บ่กินกาแฟบ่
กินเบิด
เอากาแฟหยัง
เอาน้ำมัน แดงมะนาวอีกเอาใส่
เอา แดงโซดามะนาวอีกแก้วหนึ่งครับ
แดงโซดามะนาวอีกแก้วหนึ่ง
แล้วก็โอวัลตินเย็นหวานน้อย
โอวัลตินเย็นหวานน้อย
ครับ เดี๋ยวมาเอานะครับ เอากระเป๋าก็มันบ่มีพร็อพ อิหยังแม่ สิยอมเจ็บปวดรวดร้าว รถพ่อใส่นั่นน่ะ ป๊าดคือแท้แท้ บ่ทันเห็นเต็นท์เจ้าของเลยพี่น้องน่าสิกางบ่ทันได้แล้ว สาธุมื้อนี้อย่านั่งใกล้พระเอกโบเด้อ เพราะว่าเครียดอยู่ ตั๋วตาว่าอั่นสิไปกินข้าวนำเพิ่นแล้วก็บ่ไป โอเคอยู่คนละฝั่ง อุ๊ยอยู่ฝั่งเดียวกัน ป๊าดพี่น้องแดดเบิ่งคนพึ่งสุดก็พึ่งไปนะครับ สวัสดีครับ อันนี้คือเต็นท์เรานะครับ อ๋อ พี่น้อง ฮ้อนคักฮ้อนแน่ โอเค กินเหล้า บ่ทันได้มีคนอยู่ ครับพี่น้อง อันนี้น้ำแม่ปวงนะครับ ได้แล้ว แม่
ขอบคุณ
ครับ อยากมีเงินหลายๆ เด้ ซื้อเลี้ยงฮ้อนๆ คนในอากาศร้อนแนวนี้ แต่ว่าตาก็มีบ่หลาย ตาก็เลยได้แล้วครับพี่น้อง โอนเย็นๆ มันก็ชื่นใจครับ ขอบคุณครับ ถ่ายอยู่เทิงรถกันจะพูดเด้อ นึงเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ย ข้างล่างกับพ่อมีหม่องอยู่ ไฟบ่ทันได้ต่อครับ แดดเป็นแดดพี่น้อง แดดแฮงคักแฮงเนี่ย ดีแต่ที่มีร้านน้ำอยู่ใกล้ๆ แบบพอได้กินชื่นใจ แซ่บ เอาตาสั่งเบาหวาน มีแฮงครับพี่น้องเอ้ย <coughs> เมื่อคืนงานอยู่ข้างหมอชิต 2 นะครับ ก็ต้องขอบคุณแม่เล็กนะครับผม ขอบคุณพี่ก้อยอีสานลำเพลิน ขอบคุณพี่เมย์ ขอบคุณพี่ยานะครับ แล้วก็ขอบคุณอีกทุกๆ คนเลยที่ตั้มไม่ได้เอ่ยชื่อนะครับ ที่มาให้กำลังใจนะครับ ขอบคุณแฟนคลับซุผู้ซุคน ที่ยังนึกถึงแล้วก็ยังบ่ลืมเฮาทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับผม ต้องมาถามมื้อคืนนี่เล่นเร็ว มันก็สิมีเวลาเต้ยลาดนนะครับ แต่เสียดายที่บ่มีไลฟ์สดนะครับพี่น้องมื้อคืน ครับพี่น้องก็สิได้เบิ่งบรรยากาศเต้ยยาวนำกัน แต่ว่ามื้อนี้น่ารำฮอดตี 5 เลย น่าสิจบเรื่องรำพู้นล่ะ แต่ว่าตาบ่แน่ใจว่าเขาสิมีไลฟ์บ่นะครับ อยากให้พี่น้องมาม่วนนำกันนะครับ พิกัดคือตลาดลาวบางปะกงนะครับ เป็นสถานที่ยอดฮิตแล้วก็มันซอดแจ้งได้แล้วคนก็จะมาดูเยอะ เพราะว่ามื้อก่อนนี้ตาก็มาแวะเบิ่งระเบียบ สิเบิดแล้ว คราวเดียว ฮ้อนหลาย ครับพี่น้องอย่าลืมมาให้กำลังใจกันหลายๆเด้อ โอ้ย มื้อนี้รับบทเขยเกาหลีคือเก่า ช่วงนั้น 2-3 มื้อหน ยูทูบมันเป็นอัพช้าๆนะครับ ช้ามากๆ ตอนนี้บ่ได้อัพ อันนี้ได้เป็นแบบว่ามื้อละคลิปหรือว่าสองมื้อคลิป โอ๊ย โอ๊ย พี่น้องครับ มันมีรอบนี้มีโชว์ใหม่เพิ่มมาสองโชว์นะครับ เป็นโชว์สุดท้ายก่อนที่เข้าลำเรื่องนะครับ พ่อแม่พี่น้องผู้ใดได้เบิ่งแล้วก็แบบว่ารู้สึกยังไงนะครับ แสดงความคิดเห็นได้นะครับ ชื่นชอบหรือไม่ชื่นชอบ ติชมอะไรก็นำเสนอมาครับ เดี๋ยวเราสิได้เอาไปปรับปรุงแก้ไขนะครับ มันเป็นโชว์ที่เพิ่มเข้ามาตอนไลฟ์กับเสียงวิหคเมื่อกี้นะครับผม เป็นเพลงฟีลสุนทราภรณ์นะครับ เป็นเพลงไทยเดิม เพลงยุค 90 เลยนะครับ แล้วก็ตาก็ได้มีโอกาสนะครับ ได้รับโอกาสให้ได้รับมอบหมาย รับโอกาสให้ได้ร้องเพลงนี้นะครับ คู่กับเอ๋ แล้วก็จะมีตอนนั้นคู่นั้นมันจะเป็นพี่วัดกับน้องก้อย มีโบ้กับปันปัน มีต้า มีเอ๋ แล้วก็พี่สุกับพี่ต้นนะครับ แต่ว่าโชว์ที่เพิ่นเลือกมาก็คือเป็นเพลงหนุ่มนาข้าวสาวนาเกลือ ร้องโดยพี่ต้นวิมลชัยกับพี่สุนะครับ แล้วก็เป็นเพลงสุขกันเถอะเรานะครับ ปกติก็ร้องสองคนคือต้ากับเอ๋ แล้วก็เพิ่มมาอีกก็คือโบกับปันปันนะครับ เป็นแบบฟีลฟินาเล่นะครับ ร้องเพลงรวมหลายๆคนนะครับพี่น้อง มักบ่มักกะคอมเมนต์ได้นะครับ แต่ว่าต้าไปลอยอ่านคอมเมนต์อยู่ในไลฟ์มื้อสองงานว่าหั่นนี่ กะโอเคครับ กระแสตอบรับก็ดีครับ ก็ดีใจนะครับ แต่ว่าก็พอร้องเพลงนั้นปุ๊บ ช่วงนั้นแล้วปุ๊บก็สิฟ้าวแล่นกลับมาเปลี่ยนชุดเลย <laughs> ก็สิเมื่อยแหน่นะครับ แต่ว่าก็สู้ๆ ครับพี่น้อง พี่น้องซอยกดติดตามนะครับ กดซับสไครบ์ กดไลค์ หรือคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ ถึงตาสิบ่ค่อยได้อัปดู๋ปานใดนะครับ แต่ตาก็สิพยายามหาเวลาแล้วก็โอกาสที่มันเหมาะสมนะครับ ในการถ่ายแล้วก็การอัพนะครับ ฝากพ่อแม่พี่น้องซอยเป็นกำลังใจให้ตาแหน่เด้อ ใกล้สิฮอด โอ้ย ใกล้สิฮอด 10,000 ผู้ติดตามแล้ว <laughs> เป็นช่องที่โตช้าที่สุดนะครับ เพราะว่าหลายๆ อย่างนะครับ ไม่เอื้ออำนวยนะครับผม แต่ก็ขอบคุณทุกๆ กำลังใจที่ส่งมาให้นะครับผม สิพยายามหาเวลา แล้วก็บริหารเวลาเพื่อสิมีเวลาว่างถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เจอกันแค่นี้นะครับ เดี๋ยวน่าสิขอพักผ่อนอีกจักคราวแล้วก็ เพิ่นปั่นไฟแล้วก็น่าสิลงไปเตรียมตัวจัดของจัดของตากชุด เพื่อสิเตรียมตัวทำการแสดงในคืนนี้ สอดแจ้งให้พี่น้องได้เบิ่งกันนะครับผม สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ และขอบคุณครับ